ทำแบบทำแบบโปรดิวเซอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผัดเผ็ด
สวัสดีครับ พัดเพชร เอช อาร์
อ่านะคะ อี พี นี้เราก็จะยังคง continue กับเรื่องของการ
ตอบคอมเมนต์
<laughs> จากผู้ชมทางบ้าน
คือช่องเราจะแปลกๆนิดนึง ช่องอื่นเขาพิมพ์กันกระจายเลย
<laughs>
ช่องเราพิมพ์เหมือนกันนะ
เออ
แต่มาส่วนตัว อยากจะบอกว่าพิมพ์ข้างหน้าได้
<laughs>
จะพิมพ์ข้างหน้าพิมพ์ข้างหลังได้หมดแหละ บางอันก็จะหยิบมาตอบ แต่ทุกคอมเมนต์เราจะตอบให้หมด
อ่า อันนี้ก็มีคำถามเข้ามาใหม่ค่ะ
คำถามที่ถาม ถามว่า
เราจะพูดกับหัวหน้ายังไง เวไหน ถ้าเริ่มต้นแค่ประโยคแรกหัวหน้าก็เถียงซะแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วปัญหาโลกแตก
อันนี้แปลกนิดนึงนะ ปกติมีแต่ลูกน้องเถียงหัวหน้า
ใช้เสียงดังใส่
อืม
น้องบอกแบบลั่นทั้งแผนกเลยได้ยินทั้งตึกแล้วมั้งแทนที่เขาจะคิดว่าเราเป็นคนเถียงเขาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่คนที่ถามมาเนี่ยเขาบอกว่าหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะก็แค่พยายามจะอธิบายปุ๊บเขาก็เถียงขึ้นมาทันทีแล้วพยายามจะพูดต่อไปเขาก็อย่าเถียงใจเย็นๆฟังพี่ก่อนคนนี้เขาก็บอกว่ากูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อืมอืม อืม อืม อื
<laughs> ใครกันแน่ที่ต้องใจเย็น
ม ย้อนกลับมาประเด็นคำถาม เป้าหมายของคำถามนี้ก็คือ ฉันควรจะทำยังไงดีเนาะ
ใช
ห่รือจะสื่อสารกับหัวหน้ายังไงดีเนาะ
อ่า
อย่างแรกเลย ให้ขยับแว่นตา
เพื่อไม่ได้ใส่แว่น
มันหลวม หลวม โอเค อย่างแรกเลย อาจจะต้อง เดี๋ยวนะ จริงๆมันมีหลายมิติละกัน แต่ว่าขออนุญาตวันนี้ไบแอสนิดนึงก็คือตัดอื่นๆออก
<laughs> อ่า
เอาเฉพาะแบบว่ารับฟังเจ้าของคำถามอย่างเดียวเลยนะ ไม่เกี่ยวกับความเป็นไปได้หรือนู่นนี่นั่น ไม่มีความเป็นกลางใดๆทั้งสิ้นเลยนะวันนี้
เรา เราไม่รู้บริบทนะ
เอาเจ้าของปัญหาใช่ไม่มีบริบทนะ
อ่า
ถ้าสมมุติแบบคุณกำลังเผชิญกับหัวหน้าที่ไม่ได้รับฟังคุณ ก็มีการใช้น้ำเสียงเป็นพิษเป็นภัย คุณอาจจะมี toxic boss อย่างแรกก็คงต้องกลับไป
<laughs>
recheck ส่วนหนึ่งก่อนก็คือสายสัมพันธ์นะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะ
อืม
เขาเป็นอย่างนี้กับทุกคนไหม ถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้กับทุกคน แต่เขาเป็นเฉพาะมึง โอ๊ย ขอโทษแต่เขาเป็นกับเฉพาะท่านก็มีความเป็นไปได้ว่าระหว่างเรากับหัวหน้าอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ลงรอยกัน
<laughs>
อาจจะมีชุดพฤติกรรมหรือ mindset บางอย่างที่มันขัดแย้งกัน หรืออาจจะมีประเด็นก่อนหน้านั้น
เท่าที่ทราบเป็นกับทุกคน
เท่าที่ทราบ ทำไมมันทราบจังวะ ถ้าอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็น
<laughs>
toxic boss จะจัดการอย่างไร ต้องบอกงี้ว่ามันมีเทคนิคในการทำแหละ ก็คือใช้กลยุทธ์พูดน้อย
อืม
ไม่จำเป็นไม่พูด
<laughs>
เพราะคุณทำอะไรไม่ได้ ถูกป่ะ คือ คือเขาเป็นบอสอะ การอธิบายใดๆ นู่นนี่นั่นมันค่อนข้างไม่เกิดผลนี้เหนื่อยแน่ๆ
แต่เราจะเหนื่อยนะ
ต้องมองบริบทความเป็นจริงก่อนว่า หนึ่ง เมื่อเขาเป็นคนที่แพร่กระจายประจุลบหรือ toxic ต่างๆ แล้วอะ การที่เราไปเปิดประเด็นหรืออะไรบางอย่าง ต้องดูว่าหนึ่ง
อืม
ที่บอกว่าพูดน้อยหมายความว่าเราอาจจะต้องเป็นการพูดเชิงรับ ไม่ใช่พูดเชิงรุก ถ้าเขาไม่ได้เรียกจริงๆ เราอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปสื่อสารอื่นๆก่อนได้
ถ้าสั่งงานปัญญาอ่อนนะ
นี่มันพาหลงประเด็นป่ะเนี่ย นี่ไม่ได้อินกับเขาใช่ไหม
ไม่ได้อินหมายถึงว่าเราเจอหัวหน้าแบบเนี้ยที่แบบเหมือนเราเถียงไม่ได้ใช่ป่ะเขาสั่งงานปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยมันก็แปลว่าเราก็ต้องยอมรับสภาพเพราะว่าถ้าเราไปเถียงเขาก็ไม่ฟังอยู่ดีคนที่เหนื่อยก็คือเราอยู่ดีป่ะ
โอเค อืม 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 ต้องยอมรับอย่างนี้ก่อนว่า มันเป็นพีระมิดของการปกครอง เขาอยู่บน power อำนาจที่เหนือกว่า เขามี authorize ต่างๆ
อืม
ที่จะมาสั่งการคุณได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณพยายามจะฝ่าวงล้อมบางอย่างอำนาจของเขาขึ้นไปอ่ะ คุณไม่มีอำนาจนั้นไง
อืม
อย่างที่สอง ถ้าคุณไม่มีอำนาจคุณต้องมีเหตุผล ซึ่งเขาไม่มีเหตุผลแพ้ประตูที่สอง อย่างที่สาม เขาเป็นอย่างนี้กับทุกคนแสดงว่านี่คือ standard point ของเขา
คอมเมนต์เบื้องต้นของเราอะนะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม ใช่ โดยหลักการมันมีแค่นี้เองว่า แล้วผู้บริหารท่านอื่นๆ ที่ authority สูงขึ้นไปอ่ะเขาทราบไหม เขายอมให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม คือถ้าเขาไม่ทราบหรือเขาทราบแต่จริงๆเขาไม่ยอม คุณอาจจะต้องมีการปรึกษาหารือเพิ่มเติม เพราะทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันคือการข้ามหน้า
อืม
ถ้าผู้ใหญ่ที่สูงขึ้นไปจริงๆเขาไม่ได้ยอม อันนี้ต้องสบายใจก่อนว่าลึกๆ ผู้ใหญ่ท่านนั้นเขาก็เข้าใจพวกคุณนะ แต่การที่จะสั่งงานข้ามหน้ากันน่ะ โดยปกติเขาไม่ทำ
ทำไมเขาไม่คุยกันเองวะ
ถ้าเอาแบบภาษาแบบตรงไปตรงมาคือก็รู้กันอยู่แต่พูดไม่ได้
เราเวลาทำงานเราเราก็เจอแบบสถานการณ์อะไรอย่างงี้นะ
อืม
ที่แบบว่าพนักงานมาปรึกษาเราว่าแบบคุยกับหัวหน้าไม่ได้เลยแล้วเขาก็ไม่ค่อยฟังอะไรเลยหนูไม่รู้จะทำยังไงอะเพราะว่าพอพูดไปเขาก็ว่าเราเถียงพอพูดไปเขาก็แบบว่าเหมือนแบบให้ฟังเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นหัวหน้านะอะไรเงี้ยเออซึ่งเด็กอะก็จะรู้สึกว่าแล้วยังไงแล้วกูต้องยังไงวะกูต้องทนกับหัวหน้าแบบนี้หรอหรือยังไงแล้วหัวหน้าขึ้นไปรู้ไหมแล้วถ้าเขารู้ว่าคนคนนี้มีพฤติกรรมแบบเนี้ยเขาก็ไม่
อืม อืมอืม โอเค อืม
fix คนนี้
อืมอืม
เขาก็เฉยอย่างเงี้ย
คือขออนุญาตนะ คน คนที่จะฟัง อี พี นี้เนี่ย ตัดความโลกสวยออกเลยนะ นี่คือเรื่องของความจริงของโลกใบนี้
อันนี้คือ
แบบภาพ big picture เลยจริงๆ มันคือ culture ประเภทหนึ่ง แต่อันเนี้ยเราเรียกว่า toxic culture แต่มันเป็นภาพใหญ่ขององค์กรที่เราไม่ได้ set culture บางอย่างให้มันชัด พอมันไม่ชัดปุ๊บ มันมี culture ย่อยที่มันไปเกาะ toxic แบบนี้ได้อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้
เออ
เมื่อแก้ culture แบบนั้นไม่ได้ อย่างที่สอง มันก็ย้อนกลับไปตะกี้ที่เขามีอำนาจเราไม่มีอำนาจ อย่างที่สาม จุดจบมันบอกตามตรงเลยว่า ถ้าเราอยากแก้ไขอะไรบางอย่าง เราต้องกลับมายืนอยู่บนความถูกต้องนะ อย่าพยายามที่จะทำอะไรเพื่อความสะใจนะ เพราะเรากำลังได้รับผลกระทบนะ พอวิธีการทำที่มันจะแก้ไขได้ในเคสพวกนี้ในองค์กรอื่นๆที่แก้ไขได้อะมันจะกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ค่อยมาเห็นว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมแผนกนี้น้องๆในแผนกขอลาออกเยอะ
อืม
ทำไมน้องในแผนกนี้ขอย้ายหน่วยงานเยอะ อย่างที่สามทำไมน้องในแผนกนี้มีพฤติกรรมทำตามคำสั่งไม่คิดไม่มีไอเดีย
อืม
ไม่นำเสนอ
อืม
ไม่พูด ไม่เสนออะไรในที่ประชุม เขาจะเริ่มสปอตไลท์กลับมาที่หัวหน้าคนนี้แล้วว่า เจอแล้วอัตรา turnover rate ก็ยังปกติ ก็ยังอดทนทำงานกันได้
อืม
การที่ได้อยู่ใน position นี้มาในระยะเวลาหลายๆปีมันก็อาจจะมีเงื่อนบางอย่างที่เขาเคยทำไว้ข้อดีข้อเสียอะไรบางอย่างที่เอาตามตรงผู้ใหญ่เขาก็ชั่งน้ำหนักแล้วแหละ
อืม
ถ้ามันยังพอไปได้ก็ไปก่อน แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าถ้าคุณอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง มันก็ต้องสะท้อนปัญหาขึ้นมาว่าแผนกนี้ย้ายบ่อย แผนกนี้ลาออกบ่อย
อืม
แผนกนี้ลูกน้องไม่หือไม่อือ เน้นฟังนั่งทำอย่างเดียวจะสปอตไลท์แต่คำถามคือกว่าที่ไอ้สามประเด็นนี้มันจะโผล่ขึ้นมาคุณยังอยู่ไหม
<laughs>
ถูกไหมเพราะงั้นเราเราเราคุยกันตามตรงเนาะเพราะว่าแต่ถ้าเรายังต้องอยู่จริงๆเรื่องนี้จะไปเป็นอีก อี พี นึงนะ แต่ถ้าเรายังต้องอยู่แย้มไว้ก่อน ก็อย่างที่บอกไปตะกี้ก็คือ เราก็จะต้องทำตัวเป็นการสื่อสารเชิงรับ ไม่ใช่การสื่อสารเชิงรุก เพราะว่าเขาไม่ได้ open สิ่งที่เขาบอกกับคุณคือสิ่งที่ต้องการให้เกิด หรือบางอย่างพอเขาสื่อสารไม่ชัด คุณผิด
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นคุณต้องเข้าใจหรือไม่ก็ต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้เออถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆอะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเราก็อาจจะต้องขอย้ายแผนก
เออ
นี่คือสิ่งที่เรารับไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นการบ้านหนักของ เอช อาร์ เพราะกลายเป็นว่าพอคนแผนกนี้ขาดอะ เอช อาร์ ต้องเติมคนประเภทไหน
ประเภทเดียวกับมันน่ะเหรอ
ประเภทที่ ไม่หือไม่เออเขาบอกอะไรก็ทำแบบนั้น คือมันก็มีคนประเภทนี้อยู่ ซึ่งพอได้คนประเภทนี้มา
ใช่
เดี๋ยวคอยดูนะ คนที่ปวดหัวก็คือหัวหน้าคนนี้แหละ แค่นั้นเอง
เอช อาร์ ก็เลยแกล้งเอาแต่คนแบบนี้ไปใส่ให้มัน
เจอแล้ว ตัวปัญหาคือ เอช อาร์ เอาคนแบบเราไปอยู่ อันนี้เราเรียกว่าลูกน้องกับหัวหน้าเข้ากันไม่ได้ตั้งแต่แรก เอช อาร์ ก็เอาเข้าไปไว้ <laughs> อ่าเพราะงั้น
นี่เราพูดเป็นเรื่องตลกนะแต่เขาจะเสียใจ
ขอโทษ คืออย่างที่บอกครับ โลกไม่สวยเนาะ แล้วก็เราแก้ culture ได้ในระดับหนึ่งแต่มันนานอะนานอ่ะพูดตามตรงมันนาน แล้วก็การจะทำ culture ใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันยาก
เออ มันอย่างที่บอกเป็นปัญหาโลกแตกเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตการทำงานก็มั่นใจว่าหลายๆคนน่ะเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้แต่อย่างที่บอกก็คือว่าจริงๆแล้ว
อืม อืม
เอช อาร์ เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยทำอะไรได้บ้างมันก็ไม่ได้เยอะถ้าข้างบนเขาไม่แอคมันต้องทำยังไงอะสิ่งที่ข้างบนจะรู้ได้ก็คือมันต้องมีข้อมูลอย่างที่บอกมันต้องมี Data มีนู่นมีนี่ว่าเฮ้ยทำไมมี
อืมอืม
turnover แผนกนี้สูง
อืม
เออมันเกิดจากอะไร มันมีอะไรที่ไปสปอตไลท์ได้ที่ทำให้
ใช่อย่างพวก engagement survey
เออ ให้ข้างบนเขารับรู้ว่า เอ๊ะ มัน มันประหลาดประหลาด
อืม
อย่างยกตัวอย่างอย่างสิ่งที่ทำเองเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของหนึ่ง stay interview
อืม
ที่ทำเนี่ยนะ เพราะว่าเราอยากจะเช็ค คือเราอะรู้แหละว่าปัญหาคืออะไร
อืม อืม
แต่เราก็รู้แหละว่าพนักงานอะไม่กล้าพูด เออ เพราะเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาจะสามารถพูดออกไปได้
และอยู่ในสถานะที่มีความเสี่ยง
เออ แล้วมันก็เป็นความเสี่ยงสำหรับตัวเขา
อืม
เอช อาร์ ก็ต้องหา way ในการที่จะเข้ามาทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันทำเนี่ย
อืม
ฉันก็จะทำก็คือในเรื่องของ stay interview บ้าง
อืม
แทนที่จะแบบเป็น exit ไปซะทีเดียว
อืม
แต่ exit ก็ยังคงทำอยู่ มันก็จะมีข้อมูลบางส่วนที่มัน trigger ได้ว่า อ๋อ มันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้ เราก็จะมาสรุป data ที่เราได้ แล้วเราก็จะ present ไปที่ข้างบนว่า เฮ้ย คุณควรจะต้องทำอะไรสักอย่างนะกับคนคนนี้
ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่เคสเดียว
อืม
แล้วถ้าคุณยังคงที่จะเพิกเฉยไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกวนไปอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันเป็นการสร้าง culture ที่บอกว่ามัน toxic จากคนเพียงแค่คนเดียวอะคุณก็ต้องไปชั่งว่าคุณ value คนคนนี้ขนาดนั้นหรือเปล่าที่ทำลายอะไรหลายๆอย่างในสภาพแวดล้อมของการทำงาน
อืม
แล้วก็กับคนอีกหลายๆคนที่ suffer กับคนคนนี้แค่คนเดียวอะเออมัน
อืม ใช่
มัน value ไหม มัน worth ไหม
ใช่
อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่บอกว่ายาวนานและ take time แล้วมันก็อาจจะไม่ทันใจสำหรับเราคนที่ต้องเผชิญปัญหาณ
อืม อืม
ตรงนั้นอยู่ทุกวี่ทุกวันนะแล้วมันก็เลยเป็นอาจจะแบบมันไม่ใช่มันแก้ไม่ได้หรอกแต่ว่าการจะแก้ไขอ่ะมันใช้เวลามันใช้ข้อมูล
อืม ใช้เวลา ใช้เวลาใช้ข้อมูลใช้เงื่อนไข
เออแล้วมันมี effort เยอะมากแล้วมันก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ข้างบนน่ะ act แค่ไหนฟังแค่ไหนพร้อมที่จะ fix หรือเปล่าหรือว่าก็ยังคงเพิกเฉยเพราะฉะนั้นมันก็จะไปจบที่ตัวเราเองเนี่ยแหละว่าไปต่อหรือพอแค่นี้
ใช่ ส่วนใหญ่ในฐานะที่เราก็เคยเป็นพนักงานเนาะเราก็จะรู้ว่าการรออ่ะบางทีโอ้โหมันไม่มีคำว่าน้อยกว่าหกเดือนถูกป่ะเพราะงั้นบางทีมันก็ไปกันก่อนแล้วเรามีทางเลือกอื่นเราก็ไป
<laughs> อืม เออ มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หลายๆครั้งพนักงานก็รู้สึกว่า เอช อาร์ ไม่เห็นช่วยอะไรเขาเลยอะ
อยากด้วยนะ
เอช อาร์ ไม่ไม่ทำอะไรเลยอะมีไว้ทำไมอะไรอันนี้ก็จะเป็น
เออ อืม
feedback ที่ เอช อาร์ ได้ตลอดว่าเขาเป็นผู้ร้ายตลอดเพราะว่าเหมือนกับว่าพนักงานไม่ได้เห็นว่าเขาช่วยอะไรทั้งทั้งที่จริงๆพนักงานก็หวังพึ่งว่า
อืม อืม ใช่
เอช อาร์ จะต้องช่วยเขาจะต้องทำแก้ปัญหานู่นนี่ให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เอช อาร์ กลับไม่ทำอะไรเลยซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีจริงๆนะไอ เอช อาร์ ที่ไม่ทำอ่ะเออ
แต่จริงๆต้องบอกว่า เอช อาร์ ส่วนใหญ่ทำแต่ว่า
แต่ว่า
คุณไม่เห็น
เออคุณไม่ได้เห็น
คือคือเราทำนะเราเก็บข้อมูลเราอะไรต่างๆเราคุยกับผู้ใหญ่นะแต่สุดท้ายพอมันหลุดจาก part ของ เอช อาร์ ไปแล้วอะมันก็คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อันนั้นมันก็คือ beyond control ของเรานะคะหรือว่าอย่างที่บอกมันใช้เวลามัน
ใช่
take time กว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างที่สองมัน
ใช่
beyond control ไปแล้วเพราะว่าฉันก็หรือเขาก็ทำทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้แล้วแต่ว่าอำนาจสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เขาไง
อืม อืมหรือแม้กระทั่งว่าจริงๆบางทีอ่ะองค์กรเขาก็สนใจนะคือคือถ้าองค์กรมีเครื่องมืออย่างที่ที่บอกว่ามี
อืม
survey มีข้อมูลหรือมีการรับ feedback ไปอ่ะแต่เมื่อเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างแล้วมันมีบางอย่างที่สำคัญกว่าแล้วด่วนกว่าเขาก็อาจจะต้องเอาเวลาไปทำตรงนั้นก่อนเออแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าไอ้เรื่องนี้ก็รอรอไปสักพักก็ลืม
อืม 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 <laughs> ไม่เดี๋ยว
คือคือมันมีมันมี
เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าอ้าวแล้วพนักงานไม่สำคัญหรือไง
เออสำคัญไง เอช อาร์ ถึงได้เดินเรื่องให้ แต่อย่างที่บอกคือก็ทำได้แค่เออก็
<laughs>
feedback ไปหาผู้บริหารแล้วนะเดี๋ยวยังไงก็รออีกสักพักหนึ่งละกัน
อืม เท่าไหร่อ่ะสักพักอ่ะ
รอมาตั้งแต่ปี ศูนย์ห้าแล้ว อะไรอย่างนี้เพราะงั้น
<laughs> เออ
ยอมรับก่อนว่าเข้าใจหรือยอมรับมันก็ได้สักอย่างหนึ่งก่อนว่าโอเคมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าเออเราเอายังไงดีก็ต้องตอบว่าต้องกลับไปสื่อสารเชิงรับอะอย่าเชิงรุกเพราะว่าคุณรุกไปคุณก็แพ้อย่างที่สองคือกลับไปทำความเข้าใจก่อนว่าโอเคเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณขยับเท่าที่จำเป็นทำเท่าที่ต้องทำเอออันนี้คุณจะได้ไม่หนักเกินไปทั้งภาระร่างกายกับภาวะจิตใจอย่างเงี้ยได้ก็ที่เหลือก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าดูแล้วการแก้ปัญหาเนี้ยมัน
อืม อืม
long term เกินไปมันยาวเกินไปเกินกว่าเราจะยอมรับหรืออดทนไหวอ่ะก็อาจจะต้องหาทางของตัวเองใหม่ว่าเออจะย้ายถ้ายังรักบริษัทเดิมอยู่นะเออมันเป็นที่ปัญหาของ
อืม
boss เราคนเดียวขอย้ายหน่วยงานไปเรามีความสามารถอื่นฟังก์ชันอื่นก็ลองขอย้ายดูแต่ถ้ามันไม่ไหวแล้วจริงๆยังไงก็ไม่อยากเดินเจอหน้ากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออ่ะเราอาจจะรู้สึกมีอคติกับเขาด้วยไปแล้วก็อาจจะขอย้ายบริษัทกันไปจัดการตัวเองเอานะ แต่ในทางบริษัทแต่เขาทำแต่มันใช้เวลาต้องย้ำคำนี้ว่าใช้เวลานานมากๆ
<laughs> อืมอย่างสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าเมื่อเราไม่ชอบอะไรแบบนี้โตไปก็อย่าทำนะ
ฉันจะรอดู
สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะอะไรที่มันต้องทำใจก็ทำใจอะไรรับได้ก็รับไม่ได้ ถ้าไม่ไหวก็ไปเถอะ <laughs> บ๊ายบาย
เนาะ อ่ะแล้วใครจะกดกล้องอ่ะ
สวัสดีค่ะแกไง
คือเราเราฟ้องเขาได้ไหมอีตากล้องมันเดินออกไป
ว่า แต่มันไปเอาข้าวให้แกนะ
ตอนนี้ไม่มีคนกดก็อยู่กันอย่างนี้ไปนะครับคนดู
แก แกก็ต้องไปกดแล้วล่ะ
บ๊ายบาย ลุกเองก็ได้วะ
<laughs>